นักเรียนจำสูตรนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าในการสอบครั้งหน้าเนี่ย ผมจะใช้สูตรนี้ในการออกสอบนะครับ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ ยกมือได้เลยครับ
โหอาจารย์คนนี้ดุจังเลยเนาะ
เออใช่เสียงโคตรดังเลยอะ
ไม่เข้าใจ
อาจารย์คะยังไม่เข้าใจตรงนี้ค่ะ
ไหนครับ เดี๋ยวผมดูให้
ขอบคุณค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
มีใครมีคำถามหรือยังไม่เข้าใจอะไรอีกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้หมดคาบเรียนเท่านี้ครับ ให้ทุกคนกลับบ้านได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกแกรู้ป่ะอาจารย์คนใหม่อ่ะดูดุมากเลยอ่ะ
เออใช่เขาดูเสียงดังแล้วก็ไม่ค่อยใจเย็นเลยอะ
ใช่ไหมไม่เหมือนอาจารย์คนเก่าเลยอ่ะเขาว่าอาจารย์คนเก่าดูดีกว่านะ
แต่เราว่าเขาก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นนะ
จริงเหรอแกไม่เห็นตอนเรียนเหรอเขาดูเครียดมากเลยนะ
อ๋อ
สถานการณ์เมื่อครู่เป็นตัวอย่างของการสื่อสารที่ไม่ดี โดยสาเหตุอาจเกิดจากอคติของผู้ฟังที่มีต่อผู้พูด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนของผู้พูด ตัวอย่างคือ การเน้นเสียงที่ครูใช้เสียงดังเพื่อเน้นย้ำ ทำให้นักเรียนบางคนรู้สึกว่าครูโกรธหรือไม่พอใจ เนื้อหาที่ยาก ทำให้นักเรียนหลายคนไม่เข้าใจและรู้สึกท้อแท้ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หากครูไม่ได้อธิบายให้เข้าใจอย่างละเอียด นักเรียนอาจจะตีความไปในทางที่ผิดได้ วิธีแก้ไขปัญหา เช่น การใช้โทนเสียงที่หลากหลาย นุ่มนวลในการอธิบาย หากมีเนื้อหาที่เข้มข้น จึงเน้นเรื่องสำคัญ อธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่าเสียงที่ดังขึ้นไม่ได้หมายความว่าครูโกรธ แต่เป็นการเน้นย้ำสิ่งสำคัญ เนื้อหาที่ยากควรแบ่งออกและค่อยๆ สอนทีละขั้น ใช้ตัวอย่างและสื่อการสอนที่เข้าถึงง่าย เช่น วิดีโอ ภาพประกอบ หรือเกมการศึกษา ให้เวลาในการสอบถามหรือทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้ช่วยในการเรียนรู้ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน สามารถตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนเป็นระยะ โดยการตั้งคำถามหรือใช้แบบสอบถามสั้นๆ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และหลีกเลี่ยงศัพท์เฉพาะที่อาจทำให้สับสน สรุปเนื้อหาสำคัญในตอนท้ายของการสอน และเปิดโอกาสให้นักเรียนสอบถาม